การขับรถหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับขี่ด้วยความเร็วที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับรถหลบหลีกกรวยยางที่ตั้งไว้สำหรับทดสอบไปทางด้านซ้ายและด้านขวาในลักษณะสลับฟันปลา ซึ่งกรวยยางดังกล่าวให้ตั้งบนพื้นที่ที่มีความกว้าง สามจุดห้า เมตร จำนวน ห้า หลัก เป็นเส้นตรงบริเวณกึ่งกลางของพื้นที่ที่ใช้ทำการทดสอบ โดยให้กรวยยางแต่ละอันมีระยะห่าง ห้า เมตร โดยให้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมีระยะห่างจากกรวยยางจำนวน แปด เมตร ในระหว่างขับรถต้องควบคุมรถได้ดี ไม่เสียหลักลื่นไถล ไม่เฉี่ยว หรือชนสิ่งกีดขวาง หรือขอบทาง เครื่องยนต์ต้องไม่ดับในขณะขับรถ